ครับทุกคนครับก็วันนี้ผมเอา เป็นเกวัดน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยเกวัดน้ำมันเครื่อง ของธรรมดาทั่วไปครับแต่ราคา ถูกแต่ว่าคุณภาพดีนะครับเป็น แบบเดียวกับของแท้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมจะ แกะเอามาให้ดูอันหนึ่งครับ ตัวนี้ เป็นของแบรนด์ อันนี้ครับ เอส เอ็ม นะครับ เอส เอ็ม Auto Part นะครับนี่นะครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดู ตัวนี้จะมีโอริงมาให้ด้วยครับค่อนข้างจะงานค่อนข้างจะดีมากครับตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคาสิบสองบาทนะครับ นี่นะ ตัวนี้เป็นแท้นะครับแท้ติดรถนะครับนี่เทียบกันดูได้เลยนะครับ นี่ครับพอดีกันเลยครับ นะครับก็ ตัวนี้อาจจะอาจจะยาวกว่าของแท้นิดนึงครับแต่ก็ไม่ไม่ผลอะไรเพราะว่าส่วนปลาย ส่วนปลายเท่ากันนะครับส่วนปลายเท่ากันนี่ ส่วนปลายเท่ากันเลยนะครับ นี่ อาจจะอาจจะดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ ดูกันชัดๆนะครับ ก็เท่าเท่าเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะ นี่ดีกว่านี่ครับ นะครับก็แนะนำเลยครับสำหรับแบรนด์นี้ครับ งานดีมากนะครับแถมโอริงมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นชุดมาเลยนะครับตัวนี้ ในราคาสิบสองบาทนะครับที่ผมได้มาครับอาจจะมี ลดหรือมีเพิ่มมีเพิ่มนะครับ ตามนั้นนะครับ ก็ ถ้าสนใจนะครับก็คลิกที่ตะกร้าได้เลยครับ